แหวนแก้ววิทูรจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามคูณหนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะนำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ก็ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นทรงกลม มีลวดลาย แกะสวยงามทั้งสองด้านเลยค่ะ ในสมัยก่อนมีเพียงชนชั้นนำเท่านั้นที่จะได้ครอบครองแก้ววิทูร แก้วแห่งปัญญาบารมีและการคุ้มครอง เชื่อกันว่าแก้วนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ แต่คือของวิเศษที่ดูดซับพลังแห่งแสงและธรรมะไว้กับตน เมื่อใครได้ครอบครอง ย่อมเกิดสติปัญญาและพลังใจที่มั่นคง แก้ววิทูรไม่ใช่เพียงหินธรรมดา แต่คืออัญมณีแห่งการรู้แจ้ง รู้เท่าทันและคุ้มภัย ผู้ที่มีใจมั่นในธรรม หากสวมใส่ยามภาวนาหรือทำงานใหญ่ จะช่วยให้จิตใจตั้งมั่นสงบนิ่งไม่หวั่นไหว ในโลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยความสับสน ปัญหาทุกทิศ ผู้ที่มีปัญญาและจิตมั่นคงเท่านั้นที่จะยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง และแก้ววิทูรคือสิ่งที่เตือนใจคุณว่า จงไม่หลงไปตามกระแส แต่จงมีแสงในตัวเอง หากคุณกำลังแสวงหาสิ่งที่เป็นมากกว่าเครื่องประดับ ขอให้พิจารณาแก้ววิทูรวงนี้ อัญมณีแห่งสติ บารมี และการป้องกัน และการปกป้องทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่สำหรับผู้ที่รู้คุณค่าเท่านั้น แก้ววิทูรจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง แหวนวงนี้มีความสวยงามทั้งตัวเรือนแล้วก็เม็ดแก้ว เม็ดวิทูรวงนี้นะคะ เขามีสีออกค่อนข้างที่จะเป็นสีส้มอมเหลืองๆค่ะ บางมุมนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเป็นคล้ายๆกับแก้ววิทูรสีน้ำผึ้งค่ะ โดยว่าเวลาต้องกับแสงนะคะ จะเป็นสีเหลืองน้ำผึ้งสะท้อนออกมาให้เราเห็นค่ะ ขนาดเม็ดนะคะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ค่ะ หนึ่งจุดสามคูณหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เป็นลักษณะของแหวนเม็ดที่กลมมากกว่ารีค่ะ ตัวเรือนแข็งแรงไม่บุบไม่บางนะคะ หากท่านสนใจแหวนวงนี้ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิป ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ไว้แอดมินจะหาของดีหาของสวยมาให้ท่านได้เลือกรับชม เลือกจับจองเป็นเจ้าของอีกนะคะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ